Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบห้า ตอนที่ สี่สิบเจ็ด คำพยากรณ์ของเทพธิดาแห่งลม เมื่อมุโคดะตะโกนเข้าไปภายในโบสถ์ของเทพธิดาแห่งลม ท่านนินลิวก็ได้มีบาทหลวงผู้เฒ่า หน้าตาใจดี ผมสีเทา ออกมาต้อนรับพวกมุโคดะ ครับมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า บาทหลวงผู้เฒ่ากล่าวทักทายด้วยรอยยิ้มเช่นนั้น แต่สีหน้าของเขากลับมีความตึงเครียดอยู่เล็กน้อย เมื่อได้เห็นเฟลผู้เฒ่ากรที่ยืนอยู่ข้างหลังของมุโคดะ แต่ว่านั่นก็เป็นปฏิกิริยาปกติ มุโคดะจึงได้อธิบายออกไปสั้นๆว่า ผมชื่อมุโคดะเป็นนักผจญภัยและในตอนนี้ผมกำลังออกเที่ยวชมโบสถ์ต่างๆของเมืองหลวง เพื่อตัดสินใจที่จะบริจาคเงินครับ และหลังจากได้ฟังเรื่องราวของมุโคดะเช่นนั้น ใบหน้าของบาทหลวงผู้เฒ่าก็เปลี่ยนจากสีหน้าตึงเครียด มาเป็นรอยยิ้มที่สดใสพร้อมกับพูดว่า ผมรู้สึกขอบคุณอย่างมาก ที่คุณมาทำการบริจาคให้กับโบสถ์แห่งนี้ มุโคดะกล่าวต่อว่าที่นี่มีสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าด้วยใช่ไหม บาทหลวงผู้เฒ่าก็ตอบ ใช่แล้ว ที่นี่คือเมืองหลวงที่มีราชวงศ์อาศัยอยู่ เด็กกำพร้าจึงมาจากทั่วทุกสารทิศ สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้เองก็เต็มไปด้วยเหล่าเด็กๆ ที่เป็นดังสมบัติล้ำค่า เป็นอนาคตของประเทศ พวกเราก็พยายามเลี้ยงดูเด็กๆให้เติบโตขึ้นมา มีคุณภาพให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ บาทหลวงบอกเช่นนั้น มุโคดะจึงคิดว่า แม้แต่โบสถ์ของท่านนินลิว เทพธิดาที่มีผู้ศรัทธาจำนวนน้อยที่สุด ก็ยังเต็มไปด้วยเหล่าเด็กกำพร้าจำนวนมาก ในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าของเธอในเมืองหลวง เนื่องจากเป็นเมืองหลวงที่มีราชวงศ์ของประเทศอาศัยอยู่ มันจึงดูเหมือนเป็นป้อมปราการสุดท้ายของประเทศแล้ว พวกพ่อแม่ที่ไม่สามารถดูแลเด็กๆได้ คงคิดว่าสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าในเมืองหลวง จะเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเหล่าเด็กๆแบบนั้นสินะ ขณะที่มุโคดะกำลังนึกเรื่องนั้นอยู่ เขาก็ได้สัมผัสแรงผลักอย่างหนักหน่วงที่มากระทบกับศีรษะของเขาพร้อมกับเสียงกล่าวของเฟลที่พูดว่า นี่อะไรกันเฟล นายอย่าเอามือมาวางบนหัวของฉันนะ มุโคดาตอบกลับเฟลที่ยกขาหน้าขึ้นมาวางบนหัวของเขาเช่นนั้น เมื่อกี้มีคำทำนายของท่านนินเลียวบัญชาลงมา เฟลบอกกับมุโคดะเช่นนั้นผ่านโทรจิต ซึ่งมุโคดะก็คิดว่านี่นายกล้าเมินคำพูดของฉันงั้นเหรอเนี่ย มุโคดะที่คิดเช่นนั้น บอกกับเฟลไปว่าคำบัญชาของท่านนินเลียวอะไรนั่นน่ะเอาไว้ก่อน แต่ตอนนี้ นายควรเอามือออกไปจากหัวของฉันแล้วอย่างน้อยๆก็พูดคำว่าขอโทษด้วยทว่าในตอนนั้นโดราจังก็พูดสวนขึ้นมาว่าคำทำนายของท่านนินเลียวงั้นเหรอมันคืออะไรล่ะนั่นโดราจังที่กระพือปีกอยู่มองดูเฟลและถามด้วยความสงสัยเฟลจึงบอกว่าข้าเป็นบริวารของท่านนินเลียวดังนั้นข้าจึงสามารถได้ยินเสียงของท่านนินเลียวได้ยังไงล่ะผู้เฒ่าก่อนก็ถามว่าโอ้เจ้าได้รับบัญชาจากเทพธิดาแห่งลมสินะเหตุผลที่ท่านเทพธิดาพูดกับเจ้าแต่เพียงผู้เดียวก็เป็นเพราะว่าเจ้าคือบริวารของเทพธิดางั้นหรือแล้วเจ้าได้คำบัญชาแบบใดมาล่ะผู้เฒ่าก่อนกล่าวถามดูเหมือนว่าเขาจะสนใจคำบัญชาของเทพธิดาแห่งลมเพราะเห็นว่านั่นเป็นคำบัญชาจากเทพเจ้าส่วนซุยนั้นตอนนี้ยังหลับอยู่บนหลังของผู้เฒ่าก่อนมุโคดะก็รู้สึกว่าคำบัญชาของท่านนินเลียวนั้นดูเป็นอะไรที่น่าหวาดระแวงสิ้นดีและในตอนนั้นเองเฟลก็พูดว่าเขาต้องการให้เจ้ารักษาดวงตาของเด็กผู้นั้นเฟลกล่าวเช่นนั้นพร้อมกับชี้จมูกไปที่บาทหลวงผู้เฒ่าเมื่อมุโคดะหันไปมองตามทางที่เฟลชี้จมูกไปเขาก็ได้เห็นเด็กหญิงผู้หนึ่งที่เกาะอยู่ที่ชายเสื้อสีขาวของบาทหลวงโดยที่เธอซ่อนอยู่ด้านหลังของบาทหลวงผู้เฒ่าจนถึงตอนนี้มุโคดะก็ไม่ทันได้สังเกตเลยว่ามีเด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่ด้วยหลังจากนั้นผู้เฒ่าก่อนและโดราจังก็พากันพูดออกมาว่าเทพธิดาบอกว่าให้รักษาเธอคนเดียวงั้นเหรอท่านได้บอกอะไรอีกหรือไม่ทั้งสองพากันกล่าวถามเฟลเช่นนั้นพร้อมกับมองเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆด้วยสีหน้าสับสนมุโคดาเองก็พึมพำว่ารักษาดวงตาของเด็กคนนี้งั้นเหรอว่าแล้วมุโคดะก็ลองก้มลงไปสังเกตเด็กผู้หญิงที่อยู่กับบาทหลวงผู้เฒ่าในตอนนั้นเองที่มุโคดะพบว่าดวงตาทั้งสองข้างของเธอมีสีขาวขุ่นเมื่อเห็นแบบนั้นมุโคดะจึงหันไปถามกับบาทหลวงผู้เฒ่าว่าดวงตาของเด็กคนนี้เป็นอะไรไปเมื่อเห็นมุโคดะมีสีหน้าเช่นนั้นพร้อมกับกล่าวถามบาทหลวงผู้เฒ่าก็ได้สติตอบกลับมาว่าใช่แล้วหมู่บ้านของเด็กคนนี้นั้นถูกพวกอสูรโจมตีเมื่อไม่นานมานี้ดูเหมือนว่าพ่อแม่ของเธอเองก็จะตายในตอนนั้นเช่นเดียวกันจากนั้นบาทหลวงผู้เฒ่าก็เริ่มเล่าและมุโคดะก็ได้รู้ข้อมูลประมาณว่าเด็กคนนี้ชื่อแอนนาเบลล่าเธอเพิ่งจะอายุได้ห้าขวบหมู่บ้านของเธอนั้นถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดจนเหลือเพียงแค่ซากปรักหักพังพ่อแม่ของเธอนั้นเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นและแอนนาเบลล่าก็ถูกนำมายังเมืองหลวงโดยชาวบ้านที่ยังรอดชีวิตจากเหตุการณ์ซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อสามเดือนก่อนอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าชาวบ้านที่รอดชีวิตและพาเธอมายังเมืองหลวงจะไม่ได้คุ้นเคยกับเธอมากนักหรืออย่างมากก็คือพวกเขาไม่สามารถเลี้ยงดูเธอเพราะการที่เธอเป็นเด็กห้าขวบที่ตาบอดสิ่งนี้มันคงเป็นภาระสำหรับผู้ดูแลอย่างมากแอนนาเบลล่าจึงได้ถูกทิ้งไว้ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ในโลกนี้มีเด็กมากมายที่สูญเสียพ่อแม่ไปเพราะปีศาจหรือไม่ก็โรคระบาดและยิ่งไปกว่านั้นก็คือการที่เธอสูญเสียการมองเห็นไปทั้งสองข้างในตอนที่อายุเพียงแค่ห้าขวบเท่านั้น นี่เป็นเรื่องที่แย่อย่างมาก มุโคดะได้แต่มองแอนนาเบลด้วยความรู้สึกเจ็บปวดกับเรื่องราวที่น่าเศร้า เพราะฉะนั้นข้าถึงได้บอกว่าเจ้าควรรักษาดวงตาของเธอยังไงล่ะ เฟลกล่าวขึ้นเช่นนั้น ในขณะที่มุโคดะแสดงสีหน้าเศร้าสร้อยออกมา มุโคดะก็รู้สึกว่ามีน้ำหนักมหาศาลกดทับลงบนศีรษะของตนเอง พร้อมกับคำพูดของเฟล เฟลแกเอาอีกแล้วนะ ขณะที่มุโคดะบ่นให้เฟลเช่นนั้น เขาก็หันกลับไปมองเฟลที่อยู่ด้านหลัง ในตอนนั้นเองที่นักบวชผู้เฒ่าถามเฟลขึ้นมาว่า หรือว่าท่านจะคือท่านเฟนริวงั้นหรือ บริวารของท่านเทพธิดาแห่งสายลม ใช่หรือไม่ นักบวชผู้เฒ่ากล่าวถามเช่นนั้น โดยยังคงอาการหวาดกลัวต่อเฟลเอาไว้อยู่ บาทหลวงผู้เฒ่าคงจะเริ่มสงสัยเพราะมุโคดะเรียกชื่อเฟลออกมา เสียงดัง เฟลตอบบาทหลวงผู้เฒ่าว่าใช่แล้ว เขาพูดพร้อมกับพยักหน้าด้วยท่าทางเย่อหยิ่งเล็กน้อย มุโคดะก็สงสัยว่า แกจะยิ่งเกินไปแล้วนะ เฟลบอกว่าข้าได้รับคำพยากรณ์จากท่านนินเลียวบอกว่าให้รักษาดวงตาของเด็กคนนั้นซะ พอได้ยินเฟลพูดแบบนั้น บาทหลวงผู้เฒ่าก็แสดงอาการตกใจออกมาพร้อมกับอุทานว่าคำพยากรณ์ของท่านนินเลียวงั้นหรือ เฟลก็พูดว่าข้าเป็นบริวารของท่านนินเลียว บางครั้งท่านเองก็พูดกับข้าเช่นกัน เฟลพูดเช่นนั้นพร้อมกับผายอกออกมาด้วยความภูมิใจ มุโคดะก็สงสัยว่าคราวนี้คำทำนายนั้นเป็นเรื่องที่ดีอย่างคาดไม่ถึง เพราะปกติแล้วมุโคดะมักจะได้คำพยากรณ์จากท่านนินลิวแค่เรื่องของขนมและของหวานเท่านั้น ในตอนที่คิดแบบนั้นมุโคดะก็ลองเชิงดูว่าคิดแบบนั้นไหมครับท่านนินลิว พอมุโคดะนึกถามไปเช่นนั้น เขาก็ได้ยินเสียงของท่านนินลิวดังก้องออกมาทันทีว่าเฮ้ยเงียบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ แทนที่จะเอาแต่สบประมาทข้าแบบนั้น เจ้ารีบทำการรักษาดวงตาของเด็กคนนั้นจะดีกว่า น้ำอมฤตที่สร้างจากสลามตัวนั้นน่ะ มันใช้ได้ผลอยู่ ท่านนินลิวเริ่มพูดกับมุโคดะเช่นนั้น มุโคดะจึงคิดว่า แอบดูอยู่จริงๆด้วยสินะ ข้าไม่ได้แอบมองดูสักน้อย กก็แค่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นข้างล่างเท่านั้นเอง ใช่ เท่านั้นเอง ท่านนินลิวตอบกลับมุโคดะเช่นนั้น จ้าจ้าเชื่อก็ได้ แต่จะว่าไปน้ำอมฤตที่สร้างโดยซุยยังเหลืออยู่นิดน้อย วัตถุดิบส่วนใหญ่มุโคดะก็นำไปให้ซุย สร้างเป็นยาปลูกผมไปแล้ว นี่แหละคือเวลาที่น้ำอมฤตจะได้ออกโรงอย่างแท้จริง เพื่อเด็กที่น่าสงสารคนนี้ นอกจากนี้มุโคดะยังมีเลือดและตับของมังกรดิน มังกรแดง และมังกรน้ำแข็งอยู่เยอะมากดังนั้นการให้ซุยสร้างน้ำยาอมฤตขึ้นมาใหม่อีกอัน มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร หรือยิ่งไปกว่านั้นก็คือวัตถุดิบของเลวีอาธานที่มุโคดะเพิ่งได้มา เขาสามารถนำพวกมันมาสร้างเป็นน้ำยาอมฤตได้อย่างมากมายก่ายกอง ดังนั้นจึงไม่มีปัญหา แม้มุโคดะอยากจะปิดบังตัวตน หรือทำตัวให้เงียบมากแค่ไหน แต่การจะไม่เหลียวแลเด็กตัวเล็กๆน่าสงสารแบบนี้ เขาก็คงทำไม่ได้ ดังนั้นมุโคดะจึงไม่คิดจะยับยั้งชั่งใจ เขาหยิบขวดเล็กๆที่บรรจุน้ำยาพิเศษสูตรของซุยออกมาจากกล่อง item box จากนั้นก็คุกเข่าลงเพื่อให้อยู่ในระดับสายตาเดียวกับแอนนาเบลล่าแอนนาเบลล่าจังมุโคดะเรียกชื่อของเธอต่อหน้าเธอเช่นนั้นเธอที่ได้ยินก็เงยหน้ามองไปในระยะที่ได้ยินเสียงของมุโคดะและแน่นอนว่าเธอไม่สามารถมองเห็นมุโคดะได้ฉันชื่อมุโคดะนะเป็นนักผจญภัยพอดีมียารักษาดวงตาของเธออยู่และเมื่อท่านเทพธิดาแห่งลมได้ยินเรื่องนี้เข้าเธอจึงขอให้ฉันรักษาดวงตาของเธอให้นะมุโคดะบอกกับแอนนาเบลล่าเช่นนั้นจริงเหรอคะดวงตาของหนูรักษาได้งั้นเหรอคะเสียงของแอนนาเบลล่าดังขึ้นเช่นนั้นบาทหลวงผู้เฒ่าเองก็รู้สึกประหลาดใจเพราะดูเหมือนว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่แอนนาเบลล่าพูดออกมาหลังจากที่เธอมาอยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้เดาว่าบาทหลวงผู้เฒ่าเองก็รู้สึกตกใจอยู่ไม่น้อยเช่นกันทั้งการเสียพ่อแม่ไปและยังเสียดวงตาอวัยวะที่ใช้ในการมองเห็นซึ่งเรียกได้ว่าสำคัญไปด้วยโชคชะตาอันโหดร้ายนั้นกำลังจะจบลงในวันนี้แล้วมุโคดะไม่สามารถนำพ่อแม่ของเธอให้กลับมามีชีวิตได้แต่มุโคดะสามารถรักษาดวงตาของแอนนาเบลล่าได้อย่างแน่นอนใช่แล้วฉันมาที่นี่เพื่อรักษาดวงตาของหนูนะหนูจะมองเห็นได้อีกครั้งใช่ไหมอืมลองกินยานี้ดูสิแล้วหนูจะสามารถมองเห็นได้อีกครั้งเมื่อมุโคดะพูดเช่นนั้นนักบวชผู้เฒ่าก็บอกกับมุโคดะด้วยสายตาที่โศกเศร้าว่าท่านมุโคดะดูเหมือนว่าของแบบนั้นจะไม่ได้ผลหรอกพวกเราเคยใช้ elixir ขั้นสูงรักษาดวงตาของเด็กคนนี้ดูแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลเลยในตอนนั้นเองที่เฟลพูดออกมาว่าโอ้นี่ไม่ใช่ elixir ขั้นสูงอะไรนั่นหรอกนะดังนั้นไม่เป็นไรหรอกพอได้ยินเสียงเฟลพูดแบบนั้นนักบวชผู้เฒ่าก็ตกใจจนอุทานออกมาว่าเอ๊ะเฟลพูดต่อว่านี่คือน้ำยาอมฤตดังนั้นไม่ต้องกังวลเมื่อพูดออกมาเช่นนั้นนักบวชผู้เฒ่าก็ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ส่วนผู้เฒ่ากรก็ถามมุโคดะออกมาในจังหวะนั้นว่านายท่านนายท่านมีน้ำยาอมฤตด้วยงั้นหรือโดราจังจึงอธิบายออกมาแทนมุโคดะว่านี่ปู่กรยังไม่รู้สินะซุยนะสามารถปรุงยาได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับส่วนผสมที่ใช้ด้วยซึ่งซุยสามารถทำได้ตั้งแต่ elixir ขั้นต่ำไปจนถึงน้ำยาอมฤตเลยละโดราจังอธิบายเรื่องราวต่างๆให้ผู้เฒ่าก่อนฟังเช่นนั้นโดยใช้โทรจิตพูดออกมาและแสดงสีหน้าพึงพอใจอย่างมากผู้เฒ่าก่อนที่ได้ฟังเรื่องราวของซุยเขาก็ต้องชมออกมาว่าโอ้ซุยเก่งมากมุโคดะก็อธิบายต่อว่าก่อนหน้านี้ฉันเจอเห็ดรักษาและเมื่อซุยกินมันเข้าไปมากๆซุยก็ได้ skill ปรุงยาและสร้าง elixir มามันน่าทึ่งใช่ไหมล่ะเนี่ยแหละซุยสมกับเป็นปัจเจกพิเศษเลยละมุโคดะเริ่มคุยโว โอ้อวดซุยให้กับผู้เฒ่าก่อนฟังเช่นนั้นราวกับว่าตอนนี้เขาพูดเรื่องของตัวเองอย่างไรอย่างนั้นซุยไม่เพียงแต่แข็งแกร่งแต่เขายังมีความสามารถรอบด้านด้วยในระหว่างที่มุโคดะโอ้อวดไปเช่นนั้นเฟลก็บอกว่านี่เรื่องคุยโอ้อวดน่ะพอได้แล้วมั้งรีบส่งเจ้านั่นให้กับเด็กนั่นสักทีเฟลบอกกับมุโคดะเช่นนั้นซึ่งทำให้มุโคดะประหลาดใจเล็กน้อยถ้าอย่างนั้นแอนนาเบลล่าหนูช่วยดื่มยานี่หน่อยได้ไหมมุโคดะวางขวดเล็กๆบนมือเล็กๆของแอนนาเบลล่าพร้อมกับบอกเช่นนั้นถ้าดื่มนี้แล้วสายตาจะดีขึ้นใช่ไหมแอนนาเบลล่าถามมุโคดะด้วยความเป็นกังวลเช่นนั้นและเมื่อมุโคดะตอบว่าใช่เธอก็กินน้ำอมฤตนั้นเข้าไปทันทีราวกับว่าเธอตัดสินใจแล้วมีเสียงกลืนน้ำดังเบาๆออกมาจากลำคอของเธอและหลังจากดื่มน้ำหมดขวดตัวของแอนนาเบลล่าก็เรืองแสงสีขาวชั่วขณะหนึ่งแอนนาเบลล่าหนูเป็นยังไงบ้างเมื่อมุโคดะเรียกเธอเช่นนั้นดวงตาของแอนนาเบลล่าก็จ้องมองมาที่มุโคดะอย่างมั่นคงเห็นแล้วหนูเห็นคุณลุงแล้วคำแรกที่แอนนาเบลล่าพูดออกมาเช่นนั้นก็จิ้มแทงจึ๊กเข้าไปในหัวใจของมุโคดะทันทีไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีไอการที่น้ำอมฤตรักษาดวงตาของเธอได้ผลนั้นมันก็ทำให้มุโคดะดีใจอยู่หรอกแต่ไอการที่ถูกเรียกว่าลุงเนี่ยฟังทีไรมันก็เจ็บทุกทีแอนนาเบลล่าได้โปรดเรียกฉันพี่ชายทีเถอะนะมุโคดะคิดแบบนั้นเหล่าบริวารของข้าเอ๋ยได้ยินข้าใช่ไหมจู่ๆท่านนินลิวก็พูดออกมาเช่นนั้นเหล่าบาทหลวงที่ได้ยินเสียงของท่านนินลิวก็ได้สติกลับคืนมาทันทีเนอะนี่หรือว่าจะเป็นเสียงของท่านนินลิวเทพธิดาแห่งสายลมบาทหลวงรีบคุกเข่าประสานมือไว้เหมือนกับกำลังสวดมนต์และกล่าวถามออกไปเช่นนั้นท่านนินลิวบอกว่าถูกต้องแล้วตอนนี้แม้แต่แอนนาเบลล่าก็ทำตามบาทหลวงผู้เฒ่าเช่นเดียวกันเหล่าบริวารของข้าเอ๋ยจงตั้งใจฟังคำภาวนาของพวกเจ้าได้ถูกมองเห็นจากสวรรค์แล้วดังนั้นในครั้งนี้เมื่อบริวารสูงสุดอย่างเฟนลิวของข้าอยู่ใกล้บริเวณนั้นข้าจึงได้มอบภารกิจให้แก่เขาท่านนินลิวบอกเช่นนั้นเหล่าบาทหลวงผู้เฒ่าก็บอกว่าขอบคุณสำหรับความมีเมตตาของท่านนินลิวยังไม่พอเช่นนั้นท่านนินลิวยังบอกอีกว่าเจ้ามุโคด้านักผจญภัยนั่นก็ถูกกำหนดให้เป็นบริวารของข้าเช่นเดียวกันและรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาถ้ามีคนรู้ว่าเขามียาอายุวัฒนะหรือน้ำยาอมฤตอยู่ในครอบครองท่านนินลิวกล่าวถามเหล่าบาทหลวงออกมาเช่นนั้นบาทหลวงผู้เฒ่าก็ตอบว่าข้าสัญญาว่าจะไม่บอกใครเป็นอันขาดท่านนินลิวบอกว่านี่คือความเมตตาจากข้า จงอย่าได้ลืมมัน และถึงบริวารของข้าทุกคนข้าจะคอยดูแลพวกเจ้าอยู่บนสวรรค์ต่อไปพอท่านนินลิวจากไปด้วยคำกล่าวเช่นนั้นเหล่าบาทหลวงก็แทบจะบ้าพวกเขาเริ่มภาวนาอย่างเอาเป็นเอาตายถึงเทพธิดาแห่งสายลมพวกเขาทั้งหมอบกราบทั้งอ้อนวอนสวดมนต์แอนนาเบลล่าที่อยู่ข้างๆเองก็ทำตามเช่นเดียวกันต่อไปก็เป็นตาของเจ้าท่านนินลิวกล่าวเช่นนั้นอ้าวนึกว่าไปซะแล้วนะเนี่ยมุโคดะคิดผมงั้นเหรอใช่แล้วเจ้านั่นแหละเสียงนี้จะได้ยินเฉพาะเจ้าเท่านั้นเงินถวายรายเดือนของเดือนนี้เป็นยังไงบ้างท่านนินลิวกล่าวถามมุโคดะออกมาเช่นนั้นมุโคดะที่ได้ฟังก็ถึงกับร้องเอ๊ะออกมาทันทีเดี๋ยวนะไม่นะมีเรื่องมากมายเกิดขึ้นจนมุโคดะนั้นลืมไปเสียสนิทแต่ถึงจะว่าแบบนั้นมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรเพราะมันเพิ่งจะเลยมาแค่สองวันเท่านั้นเองพอมุโคดะคิดแบบนั้นท่านนินลิวก็โกรธมากจนบ่นออกมาว่าถึงจะแค่สองวันแต่มันก็เลยเวลามาแล้วยังไงล่ะนี่มันเป็นปัญหาร้ายแรงระดับชาติเลยนะรีบทำการถวายเดี๋ยวนี้เลยมุโคดะจึงตอบไปว่าครับครับได้ครับเห็นมุโคดะตอบอย่างไม่ใส่ใจเช่นนั้นท่านนินลิวก็พูดว่าอย่างนั้นหรอกหรือเจ้าชอบลืมอะไรแบบนี้อยู่เป็นประจำดังนั้นข้าจะให้คำทำนายแก่เจ้าก็แล้วกันหากเจ้าลืมขนมอันล้ำค่าของข้าในคราวต่อไปเจ้าจะเป็นบาปมหันต์ท่านนินลิวโกรธมากจนพูดเช่นนั้นออกมาแม้มันจะฟังดูโหดร้ายแต่บางทีจุดประสงค์ของท่านนินลิวอาจจะเป็นการกระตุ้นให้มุโคดะไม่อยากจะลืมเรื่องนี้ก็เป็นได้อีกอย่างหนึ่งพอข้าลองมาคิดคำพยากรณ์เพื่อเหล่าบริวารแล้วข้าก็อยากจะทำอะไรขึ้นมาบ้างและสิ่งที่ข้าอยากจะทำก็คือการเพิ่มผู้ศรัทธาให้มากยิ่งขึ้นท่านนินลิวกล่าวออกมาเช่นนั้นซึ่งก็ไม่รู้ว่าเธออยู่ในอารมณ์ไหนแต่สิ่งที่มุโคดะรู้ก็คือเรื่องนี้เธอเพิ่งจะคิดได้อย่างแน่นอนหุบปากซะนี่เป็นความจริงที่เราตั้งเป้าหมายมาตั้งแต่แรกแล้วตั้งหากเล่าข้าจะต้องเพิ่มจำนวนผู้ศรัทธาให้มากยังไงก็รีบเอาขนมหวานมาถวายข้าซะดีๆไม่เช่นนั้นเจ้าจะได้คำทำนายจากเทพเจ้าองค์อื่นๆแน่นอนท่านนินเลียวบอกกับมุโคดะเช่นนั้นมุโคดะจึงตอบว่าเข้าใจแล้วครับแน่นอนว่าเทพเจ้าองค์อื่นๆก็คงจะร้อนหล่นเช่นเดียวกันสงสัยทุกคนจะรอมุโคดะอยู่ในคืนนี้และแน่นอนว่ามุโคดะจะต้องโดนทุกคนเทศนาว่ามาสายอย่างแน่นอนแต่มุโคดะก็มีวิธีรับมือเพราะเพียงแค่เพิ่มของถวายให้นิดๆหน่อยๆพวกเขาก็คงจะพอใจแล้วเมื่อก่อนนี้มุโคดะมักจะถวายของให้กับท่านเดมิเออร์กอสทุกสัปดาห์และท่านเดมิเออร์กอสเองก็บอกเสมอว่าไม่เป็นไรอีกอย่างช่วงนี้ก็มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นจนมุโคดะลืมถวายของให้กับท่านเดมิเออร์กอสไปประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วละมั้งดังนั้นตอนนี้มุโคดะจึงคิดว่า จะให้อะไรกับท่านเดมิเออร์กอสเพิ่มมากขึ้นอีกสักน้อย พอตัดสินใจได้แบบนั้นแล้ว มุโคดะก็พยายามทิ้งเรื่องการถวายของและการบริจาคเอาไว้ในใจ ก่อนจะตัดสินใจจัดการเรื่องที่อยู่ตรงหน้าให้เสร็จสิ้น แต่พอมุโคดะออกจากภวังค์ของเขา เขาก็ต้องงุนงงกับภาพของบาทหลวงผู้เฒ่าที่ยังคงมีสีหน้าตกตะลึง เหมือนกับอยู่ในฝันอยู่เลย เห็นแบบนั้นมุโคดะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง มอบถุงปานที่ใส่เหรียญแปดเหรียญแพลตินัมให้กับบาทหลวงผู้เฒ่าในทันที ก่อนจะปิดประตูออกจากโบสถ์แห่งนั้นมา ขณะที่มุโคดะจากไป แอนนาเบลล่าก็โบกมือลาบอกว่าขอบคุณนะคะ ลุง มุโคดะเนี่ยเจ็บจี๊ดในใจขึ้นมาอีกครั้งเลยละ เรียกพี่ได้ไหม
เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม
ฉันยังไม่แก่สักน้อย แม้มุโคดะจะคิดแบบนั้น แต่เขาก็ไม่ได้พูดมันออกไป งั้นพวกเรากลับกันเลยไหม อืม ตามนั้นแหละ ถูกต้องแล้วนายท่าน ข้าเองก็หิวแล้ว ข้าเองก็เห็นด้วย คืนนี้จะกินอะไรกันดีนะ ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจเลย พวกนายอยากจะกินอะไรล่ะ เมื่อมุโคดะถามพวกเฟลออกไปเช่นนั้น เฟลผู้เฒ่ากรโดลาจังก็ตอบออกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ากินเนื้อ คิดไว้แล้วว่าพวกนายต้องพูดแบบนั้น มุโคดะพึมพำ ในตอนนั้นเองที่ซุยรู้สึกตัว ตื่นขึ้นมา แล้วร้องว่าอะไรงั้นเหรอ เนื้ออะไรงั้นเหรอ ซุยที่หลับอยู่บนหลังของผู้เฒ่ากร ตื่นขึ้นมาถามอย่างกระทันหันเช่นนั้น ซุยตื่นขึ้นมาพอดีสินะ ใกล้จะถึงอาหารมื้อเย็นแล้ว มุโคดะบอกกับซุยเช่นนั้น ซุยก็ร้องออกมาว่าเนื้อในทันที พอเห็นท่าทางของซุยที่มีอาการดีใจแบบนั้น มุโคดะก็หัวเราะฮ่าๆออกมา ก่อนจะบอกว่างั้นเรากลับไปกินเนื้อที่บ้านกันเถอะ ขณะที่พูดคุยกับทุกคนเช่นนั้น ในหัวของมุโคดะก็กำลังคิดว่า วันนี้จะกินอะไรเป็นมื้อเย็นดีนะ แล้วก็จบการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่ว เรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบห้า หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย